ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เทพธิดาบาร์บี้นะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะ หนึ่งทะเลาะกับไฟอีกแล้ว แป๊บนะทุกคนโอเค น่าจะได้แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะบี้ก็จะมาดูดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำมีใครบ้าง มีราศีกรกฎนะคะ มีน พิจิก สามารถที่จะดูได้ด้านล่างที่ช่อง description นะคะ บี้แบ่งวันที่ตามตะวันตกนะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นะ เอ่อ โปร หนึ่งแถมหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นโปรใหม่สำหรับบี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงนะคะ เปิด ห้า รอบเท่านั้นนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็จะกลับมาเป็น normal price นะคะ สำหรับใครที่สนใจ ก็สามารถที่จะแอดไลน์สอบถามรายละเอียดดูรีวิวได้ที่ชุมชนด้านบนนะคะ และแฟนเพจได้นะจ๊ะ แล้วก็อีกหนึ่งประชาสัมพันธ์นะคะ จะประชาสัมพันธ์ทุกวันเลยนะคะสำหรับใครที่อยากส่งเรื่องราวนะคะ มาดูดวงฟรีหน้าไลฟ์สดกับบี้นะคะ โทรคุยกันนะคะ มูลค่า ห้าร้อย บาท สามารถที่จะส่งเรื่องราวรายละเอียดสำหรับเอ่อของคุณมาได้นะคะ หัวข้อของเดือนมกราคม คือหัวข้อที่ว่าความรักที่เป็นไปไม่ได้นะคะ คุณมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่เป็นไปไม่ได้ อยากจะมาแชร์นะคะ อยากจะมาดูดวงกับบี้เอ่อ เราจะไม่บอกนะคะว่าคุณคือใคร แต่ว่าเรื่องราวนี้นะคะ อาจจะ เก็บเข้ามาในรายการของบี้นะคะ ก็ขอคนที่สะดวกใจจริงๆนะคะ แต่เราจะไม่เปิดเผยว่าคุณคือใครนะคะ อยากดูดวงฟรีนะคะ ไม่มีงบประมาณก็สามารถที่จะแอดไลน์ส่งเรื่องราวมาลุ้นได้นะคะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆ คือเพิ่งประชาสัมพันธ์ไปแบบวันเดียวเองอะก็แบบมีเพื่อนๆสนใจมากันเยอะมากนะคะ และเรื่องราวแต่ละคนเนี่ยน่าสนใจมากๆนะคะบี้อยาก สร้างกิจกรรมเป็นเพื่อการกุศลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลง episode ใหม่นะคะ ภายในเดือนมกรานี้นะคะ ฝากติดตามด้วย แล้วก็ฝากติดตามช่องใหม่ของบาร์บี้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่าบาร์บี้ชิสานะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ จะลงคลิปแล้วทุกคนแบบว่า ไปกระทืบกระทืบติดตามหน่อยนะคะ มันไม่ใช่ช่องดูดวงนะ เป็นช่องของบีเอง มาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำ อันนี้จะไม่มีสถานะนะคะ ก็คือจะดูโดยรวมทุกๆสถานะนะคะ ดูซิว่าพลังงานและเรื่องราวเป็นของคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็อย่าไปซีเรียส หรือว่าดูสนุกขำๆกับบี้ก็ได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ บี้ได้เปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปชาวธาตุนะจ๊ะ ก็ เอ่อเรื่องราวที่บี้เห็นในพื้นดวงนะคะทุกคน คือ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ในช่วงสิ้นปี บี้เชื่อว่าใครหลายๆคนนะคะ หลายๆคู่ก็หลายๆคู่ <laughs> หลายๆคู่นะคะ ก็ มีเกณฑ์ที่อาจจะแยกย้าย แยกทางกันไปนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ย เขาน่าจะเป็นคนเก่าๆนะคะ คนเก่าๆ คนที่น่าจะจบกันแล้ว แต่สำหรับใครถ้ายังไม่จบกันแล้วเนี่ย มันก็น่าจะมีปัญหากันอย่างหนักอยู่พอสมควรนะคะ Five of Cups อาจจะเป็นช่วง เอ่อ ที่แยกกันอยู่นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็คือ ณ ตอนนี้คุณและเขาคนนั้นเนี่ย คนที่ชาวธาตุน้ำนึกถึง อาจจะไม่มีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะบล็อกกันไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ มีเกณฑ์มีปัญหาหมายถึงว่าคุณกับเขาเนี่ยจบกันไม่สวยในสถานการณ์ความรักอะนะคะ มีเกณฑ์ขัดแย้งกัน แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องแตกหักกันนะคะ Five of Swords เท่าที่บี้มองเนี่ย คือรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะคุณกับเขาอะ คุณชาวธาตุน้ำกับคนที่คุณนึกถึงอยู่อะ คุณรักกันนะ อืม คุณรักกัน คุณมีเยื่อใยต่อกัน แต่ว่าเท่าที่บี้มองเห็น เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์หลายๆอย่างนะคะ ไม่สามารถทำให้คุณและเขาเนี่ย อืม ดำเนินความสัมพันธ์ต่อกันได้นะคะ สำหรับบางคนเนี่ย ในเคสกรณีนี้บี้เห็นว่าบางคนเนี่ยอาจจะ มีความสัมพันธ์กับคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ คนที่เขา เหมือนกับ มีครอบครัวนะคะ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะรักคุณได้ตอนนี้ คือไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รักคุณนะ เขาอะ รู้สึกดีกับคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกรักคุณด้วย เพราะว่าไพ่ตัวตนของเขาได้ไพ่ The Lovers นะคะ จริงๆแล้วอะ คุณกับเขาทั้งคู่อะรักกันนะ แต่ว่าด้วยบริบทนะคะ ด้วยหลายๆอย่างเนี่ย คุณและเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะรักกันได้ในชีวิตจริงอะ คือท้ายที่สุดแล้ว บี้ว่ามันน่าจะเกิดเรื่องราวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ในพลังงานอดีต แต่ถ้ามันไม่เกิด เอ่อ ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่า บางครั้งเนี่ยชาวธาตุน้ำคุณเองก็รอสถานะความสัมพันธ์ รอทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น แต่แล้วสุดท้ายเนี่ยความจริงมันก็คือความจริงอะนะคะ คือคุณทั้งคู่รักกัน แต่ว่า คุณไม่สามารถที่จะอยู่ในชีวิตจริงได้นะ เหมือนเพลงแบบว่าของลูลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจ ซึ่งถามว่า มันแปลกไหม มันก็เป็นอะไรที่น่าเศร้านะสำหรับใครถ้าเกิดว่าไม่เคยเกิดขึ้นเลยหรือก็คงไม่เข้าใจนะคะ แต่เรื่องราวเนี่ยมันอาจสลับกันได้นะ ธาตุน้ำคุณอาจจะคุณอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วอยู่แล้วก็ได้นะคะ แล้วก็คนคนนี้ได้เข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คุณไม่สามารถที่จะหยิบยื่นหรือว่ารับโอกาสนี้ได้นะคะ ไพ่ Seven of Pentacles จริงๆแล้วลึกๆเนี่ยคนสองคนเนี่ยต้องการคุณและเขาเนี่ยต้องการที่จะหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกัน หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณกับเขาเนี่ยจะได้ลงเอยกันนะคะ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วมี่มองว่าเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยเหมือนยื้อกันไปยื้อกันมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหนีความจริงได้ถึงแม้ว่าหัวใจเนี่ยมันเรียกร้องซึ่งกันและกันน่ะนะคะ เท่าที่พี่มองเห็นจากสถานการณ์พี่ว่าชาวธาตุน้ำคุณเองนั่นแหละเป็นคนที่เลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหตุผลที่คุณเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะว่าคุณรู้สึกว่าการที่อยู่อยู่ไปอยู่ไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่าอะไร คุณไม่ได้ต้องการอย่างนั้น ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์คุณแบบนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณให้เวลากับคนคนนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ให้เวลาเขาได้พิสูจน์นะ บางคู่บางกรณีเขาอาจจะบอกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปเลิกกับแฟน เดี๋ยวเราจะไปหย่าร้างกัน หรือว่าในบางเคสเนี่ยเขาบอกว่าหย่าร้างกันแล้ว แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณรอกัน คือธาตุน้ำคุณคุณทนไม่ไหวแล้วอะกับการที่ไม่มีตัวตนนะคะ คุณรู้สึกว่าที่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ที่ของคุณแล้วอีกต่อไปนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าปีใหม่ก็ได้นะ คุณอยากที่จะปลดปล่อยเรื่องราวแย่ๆ หรือว่าทิ้งอดีตนะคะ ที่ไม่ดีออกไป เพราะว่าคุณมองว่ามันมันให้เวลาเราสักระยะหนึ่งอะนะ ด้วยความที่มันเป็นไพ่เจ็ดเหรียญ นี่มองว่าคุณน่ะให้เวลาเขาอยู่พอสมควร แล้วก็ให้อภัยเขามาหลายครั้งมากๆ จนคุณรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยโอกาสที่คุณให้ สิ่งที่คุณให้เนี่ยมันไม่ได้สำคัญกับเขาเลยเหรอ ทำไมเขาถึงแบบไม่ใช้โอกาสเนี้ยทำอะไรให้มันดีขึ้นในความสัมพันธ์ ซึ่งคุณอยู่ในความรู้สึกสับสนในตัวเองเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ชาวธาตุน้ำ เรื่องราวอาจสลับกันได้นะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานั้น คือคุณรู้สึกสับสนในความต้องการของตัวเอง สับสนในความรู้สึกของตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณรักเขาจริงๆไหม แล้ว สำหรับเรื่องเนี้ยคุณคือบี้มองว่าใจคุณอยากไปต่อนะ และใจของเขาอ่ะก็อยากไปต่อเหมือนกันนะคะ ต่างฝ่ายอู้ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกนะคะ ซึ่งกันและกัน และต่างฝ่ายต่างก็อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าไม่ว่าจะพยายามยังไงอ่ะ สุดท้ายแล้วความจริงมันก็คือความจริงนะคะ คุณมันตีกันในหัวไปหมดเลยก่อนที่ชาวธาตุน้ำก่อนที่คุณตัดสินใจที่จะเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณคิดแล้วคิดอีก คุณแบบ คุณไม่ไหวแล้วอะ คุณเคยให้อภัย คุณให้โอกาส คุณให้เวลากับเรื่องราวให้มันเคลียร์ ให้มันจบกันสักที แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณไม่ได้รับคำตอบนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า โอเค ในเมื่อเธอไม่เลือกที่จะตัดสินใจว่าสรุปแล้วว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะไปหรือว่าจะให้สถานะความสัมพันธ์ของฉันเนี่ยมากกว่านี้หรือเปล่า คุณก็เลยคิดว่าโอเค ถ้างั้นการตัดจบหรือว่าการที่ฉันเดินออกไปในจากชีวิตเธอเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด มันอาจจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะคะ ของคนรักของคุณมากที่สุด เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ต่อไปทำไม เพราะว่าการที่คุณอยู่ต่อไปเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกด้อยคุณค่า รู้สึกไร้ค่า รู้สึกแบบจะต้องมารอคอยเศษเวลานะคะ สองเหรียญอะชาวธาตุน้ำหรือคุณหรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นฝั่งที่รู้ก็ได้นะคะ เป็นฝั่งที่รู้ทั้งรู้ว่าเขาเนี่ยมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เรื่องราวมันอาจจะเป็นถ้าสมมุติว่าคุณไม่รู้เนี่ยมันอาจจะเป็นการรอสถานะก็ได้นะคะ คุณรอสถานะความสัมพันธ์ความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ แต่คุณรู้สึกว่ายิ่งคุยกัน ยิ่งคบกันไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งเลื่อนลอย มันก็ยิ่งหาคำตอบไม่ได้สักทีว่าสรุปจะเอายังไงกันแน่ใช่ไหม ถ้าน้ำคุณเลยไม่ไหวแหละ ถึงแม้ว่าโอเค พี่มองว่าถึงแม้ว่าคุณจะจะไม่มั่นใจเลยว่าไอการกระทำเนี้ยในสิ่งที่คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ยคุณไม่รู้เลยว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะมาเสียใจทีหลังหรือเปล่า หรือว่าคุณตัดสินใจถูกหรือเปล่า แต่ว่ามี่มองว่าคุณเลือกที่จะเดินออกมาท้ายที่สุดแล้วอะนะคะ เพราะว่าเอ่อมันขึ้นไพ่ The Fool อะมันขึ้นไพ่ The Fool คุณคุณไม่สนใจแล้วว่าเอ่อข้างหน้าปลายทางมันจะเป็นยังไง คุณไม่สนใจแล้วว่าท้ายที่สุดเนี่ยชาวธาตุน้ำคุณคุณไม่รู้แล้วว่าท้ายที่สุดว่าสุดท้ายคุณจะต้องไปเจอใครเจออะไรหรือว่าเจอความรักครั้งใหม่หรือเปล่า หรือว่าความรักต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันจะดีจะร้ายยังไง คือเหมือนแบบชาวธาตุน้ำคุณเลือกที่จะตายเอาดาบหน้าดีกว่านะ เลือกที่ตายเอาดาบหน้าดีกว่าแบบว่าเนี่ยเป็นไพ่ไหนสอบสอดนะ เป็นไพ่สู้รบนะคะ บางระจันตื้อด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 ื้อ คือแบบลุยค่ะ ลุยนะ ชาวธาตุน้ำคุณขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนาออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณขี่ควายออกมานะคะ คุณไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอนาคตนะ คุณต้องเจออะไร แต่ว่าคุณขี่ควายออกมาแล้วนะคะ คือจริงๆอ่ะบี้ไม่ได้เห็นว่าคุณพายเรือด้วยนะ คุณขี่ควายออกมาเลย เนี่ย คุณดูนะ ไพ่ขี่ควายเนี่ยสามใบนะคะ จริงๆแล้วมันขี่ม้าแหละ แต่ว่า <laughs> บี้พูดให้มันแบบว่าดูฮึกเหิมนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณไม่ได้ คือคุณตัดสินใจแบบฉับพลันจริงๆอะเลือกที่จะเดินออกมาแบบปั้งเดียวจบแบบเจ็บแต่จบของออฟปองศักดิ์นะคะ จริงๆ คือตัดออกมาเลยแล้วก็เนี่ยเห็นไหม คุณตายเอาดาบหน้าคุณไม่รู้ว่า ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะไปเจออะไร คุณเลือกที่จะขี่ควายออกมานะคะ ท่านถามบอกว่า คุณไปขี่ควายตอนไหนวะ เออจริงๆ คุณอยากจะเดินออกออกออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ แต่สำหรับเออคนที่ยังมีคู่อยู่เนี่ย คุณอาจจะแบบขี่ควายออกมา หมายถึงว่าคุณอาจจะออกมา retreat ก็คือออกมาอยู่คนเดียวก่อนนะคะ แบบไม่สนใจใยดีเขาแล้วเหมือนอยากจะทิ้งอยากจะปล่อยทุกอย่างเอาไว้ตรงนั้นแล้ว คือคุณรู้สึกแบบไม่โอเคแล้วอะ Ace of Swords นะคะ คุณมองถึงความเป็นจริงหรือความเป็นไปได้ในเรื่องของอนาคตนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรักเขามากเท่าไหร่แต่คุณมองไม่เห็นอนาคตเลยนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์นี้คุณก็เลยรู้สึกว่าโอเค ฉันจะเป็นคนที่แข็งแกร่ง ฉันจะเป็น เอ่อ empress ฉันจะเป็นคนที่ ฉันรู้ตัวว่าฉันมีค่า ฉันรู้ตัวว่าฉันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่น คือเธอเนี่ยนะจะให้เศษความรักจากฉันหรอกมันไม่ได้นะ คุณก็เลยเลือกที่จะขี่ควายออกมา แล้วก็กลับมานั่งสวยๆหล่อๆอยู่แบบมีค่าไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเขาเองเนี่ยจริงๆแล้วไม่มองว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้เลือกที่จะมาง้อคุณหรือว่า take action อะไรนะ อาจจะใช้เป็นการรอคอยรอดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวธาตุน้ำคุณไปจริงๆหรือเปล่านะคะ ที่ผ่านมาบี้ว่าคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทะเลาะกันบ่อยครั้ง แล้วก็มีปัญหากันอยู่บ่อยครั้ง เรื่องปัญหาเดิมๆที่ไม่สามารถที่จะแก้ได้ แต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยชาวธาตุน้ำคุณจะเป็นฟีลประมาณว่า บอกเลิก อาจจะเป็นคนบอกเลิก เอ้ย ฉันจะไปแล้วนะ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าคุณไม่ได้ไปจริงๆ แต่ณครั้งนี้คือคุณไม่สนใจอะไรแล้ว คุณขี่ควายออกมาแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่มองว่าครั้งนี้คือคุณลุยออกมาเลย คือไม่สนใจอะไรแล้ว ไม่รับฟังอะไรทั้งนั้น คือแบบ เนี่ยแหละคือทางของฉัน ฉันไม่รู้ว่าต่อไปข้างหน้าฉันจะเจอยังไง คือคุณไม่สนใจแล้วด้วยว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะเสียดายคุณหรือเปล่า แต่ว่าคุณเลือกที่จะเซฟตัวเองดีกว่า ในเมื่อเขาไม่เลือกเรา ในเมื่อคือ นึกถึงเพลงของ เพลงของยังโอมเหรอ หรือเพลงของ อะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคน ถ้าเกิดมันผิดคือบอกบี้ด้วยนะ แบบว่าถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขาและฉัน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องเลือกฉันเลย อะไรแบบเนี้ย คือเข้าใจปะ คือแบบว่า ถ้าเกิดมันมีตัวเลือกสองเลือกก็โอเค ฉันเดินออกมา ถ้าตามคุณขี่ควายออกมาเลยแบบว่ากูจะไม่ทนแล้วค่ะ แบบอย่างนี้เลย จะไม่ทนแล้ว ในเมื่อ ในเมื่อคุณไม่ตัดสินใจฉันเป็นคนตัดสินใจเองสวยๆเดินออกมาเชิดๆโอเคปะ นะแต่สำหรับใครที่แบบว่ามาดูแล้วแบบโอ๊ยมี่คือยังเออเอาจริงๆอะคือแบบว่ายังออกไม่ได้เลยอันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าคือเอาจริงๆพี่มองว่าถ้าคุณเลือกที่จะเดินออกมานะ มันมันอาจจะมีค่ามากกว่าการที่คุณอยู่ต่อแล้วแบบ เขาเขามองคุณเป็นตัวเลือกอะเขาเอาคุณไว้ในแบบคนแห่งความลับอะคุณทำไมคุณต้องยอมรับอะไรที่มันแบบไม่โอเคด้วยนะ The Lover จริงๆเขาก็ยังรักคุณอยู่อะแต่แบบ มันเป็นรักรักตัวเลือกอะเขาก็ต้อง เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงนะแต่ว่าเขาคิดถึงคุณนะบี้มองว่า เขาจะ take reaction อะไรหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ไม่ take reaction อะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนในกรณีนี้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีครอบครัวแล้วเนี่ย เออหมายถึงว่าเขาเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เป็นอะไรที่แบบเขาไม่สามารถที่จะกระดุกกระดิกไปไหนได้เขาไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ retreat บี้มองว่าคุณณณปัจจุบันเนี่ยชาวธาตุน้ำคุณเลือกที่จะอยู่คนเดียวแบบมีค่าดีกว่าดีกว่าที่จะไป ปน ปลนหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้เพราะว่าคุณแบบ คุณรู้สึกว่ามันมันพอแล้วมันหมดเวลาแล้วคือคุณให้เวลาในการตัดสินใจมามากพอแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเลือกที่จะเดินออกมาแบบมีค่าดีกว่าอยู่ต่อแล้วมันแบบมันไม่ได้อะไรอะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่แนวโน้มในอนาคตกันบ้างนะ Hangman สามดาบเห็นปะ Chariot คุณนั่งรถไถมาเลยอะ คุณนั่งขี่ควายทั้งนั่งรถไถมาเลยคืออะไรรู้ปะคือชาวธาตุน้ำบางคนนะโดยเฉพาะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ มันเป็นประมาณว่ารู้ทั้งรู้ว่าเขามีใครอะไรประมาณเนี้ยนะคุณเลือกที่จะเดินออกมานะเลือกทำตามความถูกต้องเลือกทำสิ่งที่ถูกที่ต้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าเออเขาเหมือนแบบเขาไม่ take reaction ใดๆอ่ะเขาไม่พยายามที่จะทำเพื่อคุณน่ะแต่เขาแบบเหมือนอยากจะมีเธอไว้ทั้งสองคนน่ะนะคะ ขาดเธอก็เหงาขาดเขาก็คงเสียใจแต่ว่าธาตุน้ำคือแบบว่ากูไม่รีรออะไรแล้วค่ะขี่ควายออกมาเลยนะงั้นก็คือถ้าถ้าเลือกไม่ได้โอเคฉันออกมาเองจริงๆคือพี่มองว่าถ้าตราบใดที่ชาวธาตุน้ำคุณไม่เดินออกมาคุณก็จะเจอแบบเนี้ยวนลูปเดิมนะคุณก็มาดู episode หน้าคุณก็เศร้าใจเหมือนเดิมชีวิตคุณก็ไม่ได้ไปไหนนะจริงๆนะเจ็ดดาบเห็นไหม เจ็ดดาบคือความไม่จริงใจความโกหกหลอกลวงความที่แบบว่า มันเหมือนแบบ มีเล่ห์กลน่ะนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะถูกหลอกโดยการที่แบบว่าไปเป็นมือที่สามโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้ โดยที่ไม่ได้ตั้งตัว แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว คือมันเหมือนแบบว่าเข้าไปแล้ว มันก็เลยออกยาก เพราะว่ามันรักไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มารู้ทีหลัง เอ้า เขามีคนอื่นอยู่แล้วนะคะ ไพ่สิบ สิบไม้เท้า สุดท้ายแล้วมันก็โอ้โห งานเข้าเลยออกยากมากนะ เอาจริงๆพี่ว่านะคนที่ออกมาแล้วอ่ะคือขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะ congratulations เพราะว่ามีแนวโน้มเนี่ยดูจากสถานการณ์หน้าไพ่แล้วเนี่ย คือถ้าคุณไม่ออกมาคุณก็จะจะเป็นแบบเนี่ยจะเป็นเนี่ย ไหนวะเมื่อกี้ ถ้าคุณไม่ออกมานะ คุณจะเป็นแปดดาบกับสิบไม้ คือคุณจะรู้สึกอึดอัดใจแล้วคุณก็รู้สึกแบบมัน มัน มันไม่ healthy อ่ะ มืดกันเลยทีเดียว มันไม่ healthy กับกับความรู้สึกของคุณอะคือมันไม่ได้ไม่ได้โอเคอะนะคะ มันไม่ได้โอเคนะ ถ้าคุณไม่เลือกที่จะเดินออกมาเนี่ย มัน มันเหมือนแบบว่า คุณก็ต้องไปเป็นไก่ลองบ่อนนะ บางคนก็ไปต้องแบบไปกินน้ำใต้ศอกต้องแบบ แบ่งเวลากับใครอะคือ คือพี่มองว่า ชาวท่าน้ำคุณคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ไม่เลือกที่จะอยู่ต่ออะเพราะว่าแบบคุณรู้สึกว่าไม่ไม่ไหวแล้วจริงๆนะ เพราะว่าไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยมันยืดเยื้อแบบมาสักพักหนึ่งแล้วอะคือไม่ใช่ว่ามันเกิดบี้ว่าสถานการณ์เนี้ยมันไม่ใช่แบบเกิดขึ้นแบบ แป๊บเดียวอะคือมันไม่ใช่เกิดขึ้นเพิ่งเกิดอะนะ มันเป็นอะไรที่เกิดเกิดมานานแล้วอะนะ คุณก็ไม่ไหวแล้วอะกับกับสิ่งสิ่งนี้ คือคุณรู้สึกว่าถึงกลับไปยังไงความสัมพันธ์มันก็ไม่สามารถที่จะแบบเป็นสองคนได้อยู่ดีอะนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวบี้จะขอดูไพ่แนะนำนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำบ้าง ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุน้ำบ้างคะ Hermit ไพ่ยังบอกเลยว่าออกมาอยู่คนเดียวสวยๆหล่อๆยังจะดีสักกว่าจริงๆ เพราะว่าถึงคุณอยู่ต่อไปอะเจ็ดดาบมันก็ไม่ใช่ความจริงอะในสิ่งที่เขาแบบ คือเขาก็พยายามฉุดรั้งคุณเอาไว้อะนะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คุณจะไม่ได้สถานะอยู่ดีอะ Ace of Pentacles เห็นไหม ให้หกเหรียญเหมือนก็ต้องแบ่ง แบ่งความรักจากคนอื่นอยู่ดีอะ คือถ้าคุณคาดหวังแบบ คือคุณต้องถามตัวเองนะว่าคุณต้องการอะไรอะ เนี่ย High Priestess สถานะไม่ชัดเจนอยู่ดีอะ สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับ มันก็ต้องมีสองอะ มันไม่สามารถที่จะไปต่อแล้วแบบ มัน มันไม่ healthy อะนะ เลือกที่จะเดินออกมาดีกว่านะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่านะ เท่าที่พี่มอง เพราะว่าคือไพ่บอกว่าอยู่ต่อไปมันก็ มันก็เท่านั้นน่ะ เพราะเขาก็อยากมีสองคนเนี่ย สองถ้วย ถือถ้วยไว้สองใบอย่างเงี้ย ก็คือ ถ้าเกิดเขารักเราจริงๆอ่ะ เขาก็ต้องเขาก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้ให้ ให้เราเห็นนะว่าแบบเออสุดท้ายแล้วแบบ เขาอยากที่จะมีเราในชีวิตอะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ขนาดเราอยากมีเขาในชีวิตเรายังไม่มีใครเลยอะเข้าใจปะและนับประสาอะไรกับ กับการที่แบบคือความรักมันไม่เท่ากันอยู่แล้วมันไม่แฟร์สำหรับคุณอยู่แล้วอะธาตุน้ำเข้าใจปะ ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะยากนะมันจะยากมากๆนะคะที่คุณจะเดินออกมาเพราะคุณก็ยังมีความรู้สึกสงสงเขาเรียกว่าเออสับสนในตัวเองอยู่นะคะ แล้วแต่คุณก็เหนื่อยเต็มทีแล้วอะกับการวิ่งไล่ตามความรักครั้งนี้นะคะแต่ว่าคุณยัง จดจำเรื่องราวในอดีตอยู่นะ Two of Cups คือจดจำแต่สิ่งดีๆอะแต่ว่า คือมันเป็นสิ่งที่แบบ คือสิ่งดีๆอะมันก็ดีเข้าใจปะแต่เขาไม่ได้ทำให้เราแค่คนเดียวอะเออ เก็ตปะ High Priestess ไพ่เดทมันสิ่งดีๆอ่ะมันดีแต่ว่าแต่เขาไม่ได้ทำให้เราแค่คนเดียวอ่ะ ถูกปะ เราก็ต้องเหมือนแบ่งแบ่งสิ่งดีๆนั้นไปด้วยอ่ะนะคะจริงๆบางคนน่ะในกรณีบางคนยังไม่พร้อมที่จะเสียไปนะแต่บี้มองว่า บี้มองว่าสุดท้ายอยู่ไปก็อยู่ไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ไปก็ก็เหมือนเดิมอ่ะ อยู่ไปก็เป็นแปดดาบเห็นไหม ถึงแม้สถานการณ์ตอนนี้ชาวธาตุน้ำคุณอาจจะกลับตัวไม่ได้ไปต่อก็ไม่ได้คือรู้สึกว่าไม่รู้จะเอายังไงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วบี้มองว่าถ้าสำหรับใครนะเลือกที่จะเดินออกมานะมัน มันดีที่สุดอะเพราะว่าอยู่ไปมันก็เท่านั้นอะ อะถามไพ่ซิถ้าเลือกเดินออกมาแล้วเป็นยังไง Empress คุณจะแบบมีค่ามากคุณจะ กลายเป็น The Empress โอ้โหแล้วคุณจะพบเจอเนื้อคู่ของคุณที่เป็นคู่ของคุณจริงๆนะคะคุณจะเจอคู่ของคุณจริงๆแล้วคนที่คู่ควรมากกว่าอันนี้สำหรับถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วก็เจอกรณีรักสามเศร้านะคะไพ่บอกว่าคุณจะได้เจอคู่แท้คนที่เขารักคุณในสิ่งที่คุณเป็นคนที่เขา ใช่สำหรับคุณจริงๆอะที่ไม่ต้องแบบไปแบ่งไปแชร์ความรักกับจากใครอะดูดีไพ่แบบ energy ดีมากอะนะคะ The Fool อย่างที่พี่บอกไงคือแบบรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองคือออกมาเลยค่ะขี่ควายออกมาเลยค่ะเป็น The Fool นะคะออกเดินทางเลยค่ะขี่ควายออกมาเลยค่ะเข้าใจป้าชาวท่าน้ำคุณควรขี่ควายออกมานะคะ ออกมาจากความรักสามเศร้านะคะ ออกมาจากความรักสามเศร้าที่มันไม่โอเคเข้าใจปะ ออกมาจากคนเจ้าชู้ คนเจ้าชู้หรือว่ามันออกมาจากวงจรรักสามเศร้าอะเก็ตปะ นะ แล้วชีวิตคุณจะปังมากปังปิรุเย่มากถึงแม้ว่าตอนแรกคุณอาจจะออกมายากนิดนึงแต่ท้ายที่สุดคุณจะออกมาได้โอเคปะสำหรับกรณีคนที่เป็น toxic relationship จริงๆนะไพ่ The Sun ขึ้นมาเห็นปะไพ่ขึ้นมาเหมือนเดิมคุณจะมาแบ่งความรักจากใครไม่เอานะออกมานะคะออกมาเจอความรักที่ดีออกมาคุณอาจจะไม่ต้องเจอคนใหม่ทันทีก็ได้แต่ว่าคุณจะมีโอกาสที่ ที่ชีวิตคุณมันจะแฮปปี้มากขึ้น แล้วก็ได้พบอิสระ แล้วก็จะรู้สึกโล่ง แล้วก็ปลดปล่อยมากๆนะคะ สำหรับใครที่ ออกมาได้ก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ด้านล่างด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคน ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ มวบ